ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออนทัวร์รั้วทหารรายการทหารสไตล์อินดี้อีกแล้วครับ ตอนนี้ผมหมวดตั้มอยู่ในป่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีภารกิจออกไปให้ความรู้ชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องทุ่นระเบิดกับระเบิดในพื้นที่นะตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับในพื้นที่ใกล้กับชายแดนนะซึ่งยังมีทุ่นระเบิดและกับระเบิดหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ เราออกไปให้ความรู้ชาวบ้านเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาป้องกันอันตรายจากทุ่นระเบิด เวลาเขาไปเจอทุ่นระเบิดอยู่ในพื้นที่ที่เขาทำกิน ให้เขาได้ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันไปเลย
คน ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวัน และอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา
จะเป็น เกี่ยวกับ ผู้ประสบภัยทั้งหลาย เหมือนพวก rescue อะไรของ
ก็มีทุ่นระเบิด หลาย ๆ ชนิดที่ที่เราได้ได้เห็นตามตัวอย่างข้างๆ
หนึ่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เอาสิบอันนะคิดว่าสิบอันเนี่ย หนักเท่าไหร่
ครับและในการฝึกอบรมการแจ้งเตือนทุ่นระเบิดกับระเบิดที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็จะมีการสาธิตในเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับโดยหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่เนี่ยก็จะทำการสาธิตให้ชมว่าการทำงานเนี่ยยากลำบากแค่ไหน แต่วันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมาดูการสาธิตกัน เดี๋ยวเราไปชมกันครับไป
ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการปฏิบัติงาน ป้ายหัวกะโหลก เราจะติดไว้ในพื้นที่
ถ้าเกิดเดินเข้าไปในป่าแล้วเจอป้ายแบบนี้แต่ข้างหน้ามันมีเห็ดอยู่เนี่ยจะเข้าไปไหมจะเข้าไปไหม
ก็จะมีเชือกเกราะประกอบด้วยสัญลักษณ์ของ เอ็น พี เอ ของเราค่ะ ใส่ร้อนแค่ไหนก็ต้องใส่ป้องกันอุบัติเหตุ
เสร็จสิ้นการสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ซึ่งในแต่ละทุ่นเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลย ในการฝึกอบรมยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการแจ้งเตือนให้ความรู้เกี่ยวกับทุ่นระเบิดกับระเบิดอีกรอบหนึ่ง
เราเป็นทำนองชัยโย เรามารวมกันร้องชัยโยเอ้าชัยโย ชัยโย
เออเมื่อกี้ไปบรรยายมาครับ
คุยกับลูกหรือว่าให้
ต้องบอกเลยว่า
ฟังนะครับ
เหนื่อยเลย
วัตถุต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นวัตถุระเบิดตกแจ้งพบวัตถุระเบิดบริเวณป่ามันสำปะหลังหลังโรงเรียนบ้านดาน หมู่หนึ่งตำบลบ้านดาน
ครับ วันนี้มีข่าวด่วนเพื่อประกาศแจ้ง อำเภอปาก
จาก พันโล่งครับโรงเรียนของบรรดาของเราเนี่ย
อ่าหลังจากที่เราได้ทำการฝึกการปฏิบัติในสถานีวิทยุจำลองแล้วนะครับ ในช่วงต่อไปเนี่ยเราก็จะออกไปชุมชนเดี๋ยวไปฝึกเรื่องของการติดป้ายประกาศรวมถึงการใช้หอกระจายข่าวในหมู่บ้านด้วย มีเครื่องเสียงนะติดรถยนต์นะและลักษณะคล้ายๆกับรถแห่ในการแจ้งเตือน และให้ความรู้เรื่องข่าวสารเกี่ยวกับทุ่นระเบิดกับระเบิดในพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมการปฏิบัติพร้อมๆกันเลยดีกว่า
เมื่อพบเห็นวัตถุ ต้องสงสัยเป็นวัตถุระเบิด อย่าเข้าไปใกล้วัตถุ
ชาวบ้านดานทุกผู้ทุกคนนะครับได้รับทราบนะครับอย่าเข้าไปใกล้วัตถุต้องสงสัยนะครับ
បើយើងបានទៅដប់ទៅព្រីបាទខាងត្បូងក្រ ដាន កនយើងក៏មានระเบิดនៅច្រើនបាទមិនថាระเบิดឬមិនថាគ្រាប់កំភ្លើងធំបាទមួយក៏មិនទៅចាប់វាបាទពីរក៏ឲ្យធ្វើសញ្ញាលក្ខណ៍ឬគ្រឿងម៉ាយឬនឹងកាច់ដើមឈើទុកចំណាំទុកបាទเพื่อក៏ไม่เรียกรอยที่เดิมโมเจือนระเบิดនោះបាទទោះចុះហើយបើមិនเอาบอกโอนาบานเดินตุกคืนก็ก็ไม่พลิกบาทโอ้เธออย่างบาททาเจ้าบาทหรือยั่วสะดือจอมตุตัวกบาลบาททองยางกบาลตัวเจ้าหอยก็โอ้ยไม่เอาบองโอนบาทช่วยเป็นหูเป็นตากันบาบานตกคืนหอยก็มวยก็ไม่จับปีรโอยจะนำบอลตุกใบก็โอยโมปรับผู้ใหญ่บาทหรือปรับทหารปรับตำรวจก็บานบาท
วนกลับเลยจ้ะ ในการฝึกนะครับ โดยมีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็จะมีความสนุกสนานอย่างเงี้ยนะครับ เราได้มาพบปะกับพี่น้องนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดน เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เรานะน้อยครั้งที่จะได้ประสบพบเจอนะครับ ทำกากบาทใส่กับซุ้มนี้ หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเขาจะปฏิบัติงานในพื้นที่ใหญ่ก่อน ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เก็บกู้ออกไป อย่างที่ที่บ้านกวด เข้าไปดู ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมมีใบงานครับ
หนึ่งสองสามสี่เราเข้าใจเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นไม้หรือว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นหรือว่าสิ่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะต้อง มีสภาพที่สามารถคงทนอยู่ได้นานตามระยะเวลา
โอ้โหผู้ใหญ่อยู่บ้านตัว
มันอยู่บ้านหมดพอวัตถุ ที่ต้องสงสัยนี่
อ๋อเข้าไปหาของป่าปีปีที่โจ สามแปด ปีสองห้าสามแปดนะครับ ประมาณใต้เขา ตรงแถวๆหน้าแข้ง ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการฝึกการแจ้งเตือนและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทุ่นระเบิดกับระเบิดที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนครับในตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ต้องขอขอบคุณชาวบ้านทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมฝึกตลอดระยะเวลาสามวันก็ได้รับทั้งความรู้ทั้งเสียงหัวเราะความสนุกต่างๆนานาก็จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ถ้าเกิดทุกท่านชอบให้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในช่องทางโซเชียลมีเดียรวมถึง ที วี ไฟว์ เอช ดี Online ด้วยครับแล้วพบกันใหม่กับออนทัวร์รั้วทหารครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ